กัดคัน
ไอ้ใครยิงกูอีก
กัดฟันมันกัด
ใส่ magazine รับมาให้หมด
กัดมัน ยิงมัน
เฮีย
ยิงมัน ยิงมัน
อย่าแกงอุ้ย item
ยิงมัน ยิงมันยิงมัน ยิงมัน
นี่เป็นไง
ฆ่าทันละ
3 ตัวแล้ว
สามตัวเลย เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
สวมใส่ด้ามจับ
จัดมัน
แม่งมีดาบด้วยไอ้เหี้ย
จัดมัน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  หมอบหมอบ
เดี๋ยว บรรจุกระสุนล่ะทำไง reload ด่วน
สัตว์มัน
เจอกู
จัดมัน
วิ่งหนีก่อน
ตายยัง
ตาย เห็นไงยิงแม่นนะแต่ว่าเลิกลักนิดนึง
เอาดิ เอาดิ เอามันเอามัน เอามันเอามันเอามัน
เดี๋ยวยังไม่มีมัน
เมียกูเมียตาเขียวนี่เขียวว่าแตกมือนะ โอ้เขียวหักซะเนาะโอ้ โห จริง เอาจริงละสายตาพี่น้อง
กำลังไปโรงงาน
สายตาพี่น้อง สายตาพี่น้อง เขียวหักซะเนาะโอ้ย โอน
อยากเอ้ยเฮ้ยมาแล้วข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลัง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันอยู่ข้างหลัง จัดไปลูกจัดไป เจอกู
หมอบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนั่นเจอมาแล้วเดี๋ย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 ว
หมอบหมอบลงหมอบก่อนหมอบลบก่อนหมอบลบก่อน
เดี๋ยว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 
ลบหมอบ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 ลบ
อีเหี้ยอีเหี้ย
หมอบดิหมอบหมอบ
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดกับกู
หมอบหมอบหมอบ หมอบ
คิวอีกแล้วคิวอีกแล้วดู ตายตายห่า
ยืนยิงก็คิวได้ หมอบ หมอบยิงมันได้แม่นสุด หมอบยิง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  ยิงใครปะ
เอาหันกลับมาทำไม
เหี้ย บอกหมอบมันก็หมอบ เมียกูหมอบ
แล้วเกิดอะไรขึ้นนี่ เดี๋ยว
ที่มาสอบเอ้ยตัวเนี้ย โอ้หมอบยิงโง่มีหัวดาบคน
แล้วเขาให้เก็บอะไรก็เก็บหมดอ่ะนี่
เอ้ย
เดี๋ยวมันลงมาเดี๋ยวมันลงมา ดูมันกำลังยิงใคร
ไม่มีใครสักคนครับ
เหมือนนี้มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนซูมดิซูมซูม
นี่
เล็งเป้ามันยิงเงินยิงมัน ยิงมันทีละยิงมันเลย
หรือว่ามันไม่ใช่คนวะ
ยิงมันเลย เห็ดยิงเห็ด หมอบยังดีคนก็หมอบครับ
เดี๋ยว
สำนีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเมียบ่าเข็ม
บีบีเธออย่าไลฟ์นะ
เจอกันใน Facebook ครับไม่ใช่ดิ YouTube ครับ
เอ้ย
เดี๋ยวนี้ต้องมี YouTube โดนยิงโดนยิงโดนยิงหมอบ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  เกมหมอบไม่ใช่คนหมอบ
ไหนวะ
หาไม่เจอ